ฟังทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็น เป็นวันพระ นะ เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำ ของเดือนแปดนะ ก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว เหลืออีกไม่กี่วัน เพราะจะเข้าพรรษาวันที่สิบสี่ นะช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูฝนย่างเข้ามาแล้ว <coughs> ก็มีพระพุทธบัญญัติว่า ให้ภิกษุอยู่พักจำพรรษา ณที่ใดที่หนึ่งเพื่อจะได้ไม่ไป เหยียบย่ำข้าวกล้า ของชาวนานะอันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้า ในวันนี้นอกจากจะเป็นวันพระวัน ศีลแล้วก็อยากเชิญเชิญชวนญาติโยมไป สมาทานศีล ไปให้ทานไปสมาทานศีล แล้วก็ไปฟังธรรม คราวนี้ฟังธรรมบ้านเราอาจจะไม่มีการเทศน์ไม่มี ให้ทำให้ฟังก็ ฟังที่บ้านก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มี YouTube ให้ฟัง นะคำสอนของหลวงปู่หลวงลุงครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีเยอะมาก ลงใน YouTube หรือจะฟังของอาตมาก็ได้ เป็นตอนสั้นๆประมาณสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะ เป็นเวอร์ชั่นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ในวันนี้ก็จะพาท่านมาศึกษาในเรื่องสืบเนื่องจากเมื่อวาน เรารู้แล้วว่าอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์นะ มันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะออกจากสิ่งที่เป็นทุกข์ทำยังไง จะหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นทุกข์ทำอย่างไร นะพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้วันนี้เรามาศึกษาเรื่อง นี้จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่แปด นายโยมอยากอ่านศึกษารายละเอียดก็ไปเข้าไปดู ดาวน์โหลดอิดิปิฎกะพระไตรปิฎก ทุกค่ายเลยนะก็จะได้เห็น ได้อ่านกันอย่างเงี้ย <coughs> พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในรูปนะในรูป ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์นะเพลินอยู่ในรูปรูปก็คือ ตัวเรานี่แหละที่เราเป็นหญิงเป็นชายนี่แหละ <coughs> พระองค์ก็ทรงตรัสเนี่ยเราจะออกจากทุกข์ นะ ภิกษุใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในเวทนา เมื่อวานได้กล่าวขันธ์ห้าไปแล้วใช่ไหมฮะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ สี่สี่กลุ่มนี้เป็นนาม กลุ่มที่หนึ่งเป็นรูป เนี่ยที่ว่าเอกภาวะนานาภาวะสัพพภาวะ สัพพภาวะก็คือสภาวะทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นรูปเป็นนาม พระองค์ก็ทรงเรียกว่า เป็นสภาพภาวะภาวะต่างกันแต่มารวมกันอย่างเงี้ยเรียกสิ่งทั้งหลายทั้งปวง พระองค์ก็ทรงตรัสว่าผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในเวทนาคืออารมณ์สุขทุกข์เฉยๆนะ ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสัญญาคือความจำได้หมายรู้ ผู้นั้นนะย่อมไม่เพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลิน อยู่ในสังขาร ทั้งหลายผู้นั้นก็ผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในวิญญาณผู้นั้นเท่ากับไม่เพลิดเพลิน อยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่ง ที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ดังนี้ เป็นประโยคสั้นๆนะ ละความเพลินเฉยๆนะ ความเพลินคืออะไรความเพลินคือความรักความพอใจ พอใจในไหนในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะนี่เอง มันมีแล้วมันก็เพลินใช่ไหมผลกับรูปก็เรายังหนุ่มยังสาว นะเพลินกับ <coughs> กายนี่แหละยังไม่แก่ไม่เฒ่ายังไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ไม่คิดจะทำความดีอะไรก็เพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับกายนี่เนี่ยเพลินกับรูป เพลินอยู่กับเวทนาอารมณ์รู้สึก สุขทุกข์เฉยๆก็นั่งคิดไปโอ้ยนี่มันสุขไอ้นี่มันดีหรือไอ้นี่มันไม่ดีอย่างเงี้ย ก็ปรุงไปถ้าเพลินอยู่แล้วพระองค์ทรงตรัสว่านั่นแหละอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์นะ เพลินอยู่ในกับสัญญาจำได้หมายรู้เพลินอยู่กับสังขารความคิดปรุงแต่ง เพลินอยู่ในกิริยาที่รู้แจ้งไปเที่ยวรู้แจ้งทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็เพลินแล้วก็แช่อยู่ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านั่นแหละอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ <coughs> เพราะว่ามันจะตามมา ถ้าเราเห็นรูปแล้วก็พอใจในรูปนะทุกข์ก็ตามมาเลย เพราะรูปเราอีกหน่อยมันก็จะแก่ใช่ไหม มันจะเฒ่ามันจะเหี่ยวไปอย่างเงี้ย <coughs> มันเหมือน <coughs> ในสมัยอาตมาเป็นพระหนุ่มเคยไปเรียน เรียนฝึกภาคสไลด์นะที่ สวนปัจจุบันนี้ก็เป็นวัด <coughs> วัด วัดผู้แค่แต่ก่อนก็เรียก สวนปฏิบัติธรรมอิทัปปัจจยตาที่ <coughs> ผู้แค่นะ สมัยพระอาจารย์โพ แล้วก็ ไปฝึกธรรมทายาทอยู่ที่นั่นอาตมาเป็นรุ่นที่สองไปฝึกธรรมทายาท ไปฝึกอยู่ สี่สิบวันนะ <coughs> สวนอิทัปปัจจยตาที่สระบุรีปัจจุบันนี่เป็นวัดศรีแสงธรรมอยู่ที่สระบุรีนั่นแหละ ก็แต่ก่อนก็เป็นกระต๊อบเล็กๆเป็นป่า ก็ไปฝึกภาคสไลด์ เขาเอาเรื่องสไลด์เรื่องหนึ่งก็คือการ เอาปั้นรูปมา คือปั้นรูปยักษ์นะ ปั้นรูปเทวดา นะแทนจมูกนะปั้นหูแทนเสียง คือ <coughs> ก็ทรงเล่าเรื่อง ว่ามีพระราชา เจ็ดพระองค์ นะก็พระราชาอีกเมืองหนึ่ง ก็มีลูกสาวนะมีลูกสาว เจ็ดคนเออหกคนเจ็ดคนนะ แล้วก็ประกาศว่าถ้าใครไปเอาแก้ววิเศษในถ้ำหนึ่ง มาให้ได้เนี่ยก็จะยกลูกสาวให้พร้อมกับยกเมืองให้ครองด้วยอย่างเงี้ย นี่เป็นเรื่องเล่านะฮะพระราชาทั้งหลายก็ส่งลูกชายไป <coughs> ไปสมัครนะ เสร็จแล้วมันต้องเดินทาง นะในนิทานก็เดินทาง ทีนี้พอเดินทางไปเจ้าชายทั้ง ทั้งหกนี้ นะ ก็เดินทางไป พอไปไปเห็นรูปแรกก็คือ เจ้าชายทั้งหกก็ไปเห็นรูป รูปปั้นยักษ์ น่ากลัวน่าเกลียดน่าขยะแขยงนะ พวกอื่นๆเขาดูกันแล้วเขาก็ ไปกันแต่มีพระราชาองค์นี้แหละมัวตำหนิติติงว่า ทำไมมาปั้นรูปไม่สวยไม่งามเลยดูที่เกี้ยวก็นี่ตาก็โบ แขนขาอะไรก็สารพัดหมดก็มัวตำหนิติเตียน สิ่งที่ไม่งามพวกก็ไปกันหมดแล้วในที่สุด ตนเองก็เลยถูกผีร้าย กัดกินหรือฆ่าตายนะ ก็พระองค์นี้ก็ตาย อันนี้พอ เข้าไปในป่า ก็ ได้ยินเสียงนะ มีเสียงดีดพิณเสียงดนตรีขับเป่า เจ้าชายทั้งหกตอนนี้เหลือหกละ เหลือห้าละ มีหกหกองค์ไม่ใช่เจ็ดนะ หกหกพระราชาหกพระองค์ เหลือห้าองค์ละก็ไปได้ยินเสียงก็พายไปกัน ไปฟังเสียงเพราะ เห็นหญิงสาวกำลังดีดเสียงพิณ เจ้าชายทั้งหลายไปฟังก็เคลิบเคลิ้มแต่มีอยู่องค์หนึ่งเนี่ยชอบสยบมัวเมากับสิ่งนั้นอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆทั้งหลายไปเราต้องไปข้างหน้าต้องไปเอาแก้ววิเศษในถ้ำนู้นให้ได้ อย่ามัวเสียเวลาหลงฟังเสียงพิณของนางอยู่เลยอย่างเงี้ย ก็พระราชา เจ้าชายนี้ก็ไปก็เหลืออยู่องค์หนึ่งนะ ก็จิตใจเคลิบเคลิ้มฟังเสียงดนตรีปี่เป่านี่ก็ พอเพื่อนไปหมดก็กลายเป็นผีร้ายมา กัดหูมาฆ่าตายนะอันนี้หลงเสียงก็ถูกฆ่าตาย <coughs> ในสุดก็เข้าไปในป่า ก็มีกลิ่นดอกไม้หอมหวน ก็เข้าไปก็ไปเจออ้าว มีดอกไม้หอม ก็ ราชาบางรูปก็บางองค์ก็ ดมดมแล้วก็ผ่านไปแต่มีอยู่องค์หนึ่งดมติดอกติดใจกับดอกไม้ กับกล้วยไม้นะจนเพื่อนทิ้งไปแล้วจะเหลืออยู่ตัวเองคนเดียว ในสุดก็ถูกผีร้ายฆ่าตายไปอีกนะ แล้วก็ ไปอีก ก็ไปได้กินผลไม้นะ ตอนนี้ฆ่าตายไปหนึ่งสอง สามสามพระองค์แล้วนะ <coughs> ตาหูเนาะ กลิ่นนะคราวนี้ที่ที่ที่นี่ต่อไปก็คือรส เขากินผลไม้ข้างล่างพระรา เจ้าชายนั้นก็ปีนขึ้นไปต้นไม้นะ คนที่กินข้างล่างเขากินแล้วก็ไปคนที่ขึ้นไปบนต้นไม้ก็หลงกินต้นไม้ กินผลไม้ในสุดก็เกิดเป็นผีร้าย ฆ่าตายตกมาจากต้นไม้นะ ก็นี้ก็เหลือกัน สององค์ละค่ะเนี่ย นะ สององค์ก็ไปก็ไปเจอบ้านแห่งหนึ่ง อยู่ในกลางป่า มีหญิงสาวคอยปฏิบัติดูแล ซาบซึ้งจับอกจับใจนะพระราชาก็ อีกองค์หนึ่งก็บอกไปไปเราต้องไปเอาแก้ว ไหนนู่นเงี้ย แต่พระราชานั้นก็ไม่ไปในที่สุดก็ถูกผีร้ายฆ่าตายอีกนะ ก็คราวนี้ก็เหลือสององค์แล้วค่ะเนี่ย ที่ไป ไปในไปถ้ำนั้นก็ปรากฏว่า อีกองค์หนึ่งเดินไปองค์หนึ่งตามข้างหลังก็คิดว่า เราเหลือสององค์เราจะถึงถ้ำแล้วเราต้องฆ่า ให้ตายแล้วเราจะเข้าไปเอาของในถ้ำนี้อย่างเงี้ย ก็คิดไม่ดีแต่พระราชาอีกองค์หนึ่งเนี่ยไม่สนใจตั้งแต่เรื่องต้นมาเลย เรื่องรูปเรื่อง หูเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่อง จมูกเรื่องการ ลิ้มรสหรือการสัมผัส ก็ไม่ได้สนใจวางจิตใจที่แน่วแน่นะ ไม่ได้คิดไม่ดีเลยนะ ในสุดก็ไปถึงถ้ำ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ คิดว่าเราจะต้องฆ่าพระราชาองค์นี้แล้วเราก็จะกลับไป เอาลูกสาวพระราชาทั้งหกพระองค์แล้วก็จะได้ได้แคว้นแคว้นเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย ในสุดก็คว้าก้อนหินได้ข้างหลังก็จะ ขว้างใส่ฆ่าพระราชาอีกองค์หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ถูกผีร้ายฆ่าตาย นะก็ปรากฏว่า ห้าองค์นั้นถูกผีร้ายฆ่าตายหมดเลย ถูกผีร้ายฆ่าตายหก หก หกองค์โอ้เจ็ด เจ็ดองค์ถูกต้องแล้ว อนุมาสับสนแล้วพระราชามีเจ็ดองค์ แต่หกองค์นั้นเสียชีวิตหมดเลยจาก ที่มัวลุ่มหลงเพลิดเพลิน แต่มีอยู่องค์หนึ่งเนี่ย ไม่สนใจเรื่องนี้ ตั้งมั่นจะไปเอาแก้วให้ได้ก็เข้าไปก็ได้แก้วมา กลับมาเมือง พระราชพระราชาก็ถามเอ้าเจ้าชายอีกหกเมืองไปไหนแล้วล่ะก็ สวรรคตไปหมดแล้วพระเจ้าค่ะ ตายไปหมดแล้ว จากการที่ถูกยักษ์ถูกผีร้ายกัดกิน เอาแล้วเจ้ารอดมาได้ยังไงก็ ทำใจให้เป็นกลางไม่ได้ดีใจเสียใจกับสิ่งที่ไปพบเห็น หม่อมฉันก็เลยได้แก้ววิเศษมานะ อันพระราชาก็เลยยก ลูกสาวให้ทั้งหมดเลย นะลูกสาวมีอยู่ หกองค์ก็ยกให้เป็นพระมเหสีแล้วก็ยกแว่นแคว้นให้ด้วยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นนิทานที่เขาแต่ง นะ ในเรื่องของผัสสะหกนั่นเองก็คือตาหู จมูกลิ้นกายไปจนถึงใจถ้าเราควบคุมได้เนี่ย ผ่านอายตนะทั้งหกจากสิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ยได้ เราก็จะได้สู่ความสำเร็จคือได้แก้ววิเศษ แล้วก็ได้ครองเมือง ได้พระมเหสีทั้งหกพระองค์ก็ไม่ได้ดีใจเสีย เพลิดเพลินอยู่กับกามคุณนั้น แต่กลับเห็น ด้วยปัญญาว่ามันมีความทุกข์ด้วยกันทุกคนไม่คิดเบียดเบียนไม่อะไรต่อกัน ฝึกสมาธิอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าถึงเส้นชัยของ ความพ้นทุกข์เรามีแต่ไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันมีวางจิตอยู่กับสิ่งที่มันมีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้ นานแล้วไม่ได้เล่ามานะก็ เป็นเรื่องที่สอนทำเรื่อง การสำรวมอายตนะหกคือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ได้ ปิดกั้นมันได้ผีร้ายก็จะทำร้ายเราไม่ได้ เราก็จะได้สิ่งที่สมปรารถนา ก็คือได้มรรคผลนิพพานนั่นเองนะ อันนี้แหละก็มารวมความตรงที่เราไม่เพลิดเพลินกับตากับหูกับเสียงน่ะ กับกลิ่นกับรส กับการสัมผัสทางกายกับความรู้สึกนึกคิด เมื่อเราไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมากับสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้เจ้าว่านั่นแหละเราออกจากทุกข์ ก็เหมือนเราจะได้ยินเสียงว่าโอ้เพลงนี้เพราะจังเลยเดี๋ยวอยู่ฟังหน่อยไม่ต้องเราก็รีบทิ้งอารมณ์กลับมาอยู่กับลมอยู่กับกายเพราะเมื่อเราฟังเสียงเราจะเพลินพอเพลินแล้วก็ จะเป็นทุกข์ต่อไป เมื่อไม่ได้ยินเสียงนี้ก็รู้สึกเศร้าหดหู่เศร้าใจใช่ไหม พอได้ยินเสียงรู้สึกปลื้มปิติใจเนี่ยเป็นทุกข์แล้ว เพราะว่าสิ่งนั้น มันจะต้อง เกิดดับแตกหักลมหายตายจากเราไป คนร้องเพลงเพราะๆก็ตายไป นะอาจจะเหลือเสียงอยู่ที่บันทึกไว้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ <coughs> แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีการสำรวม ระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เมื่อมันจะเพลินจะแช่ไปกับคำความคิดไม่ดีก็รีบทิ้งไป ให้มาอยู่กับลมอยู่กับกายพระองค์ทรงตรัสว่าการที่มาอยู่กับลมอยู่กับกายเนี่ยดีที่สุดเพราะว่า จะได้พ้นทุกข์ เห็นไหมฮะนี่คือทางพ้นทุกข์ของพุทธเจ้า ก็วางความรักความพอใจออกไปก็พ้นทุกข์เลย เพราะการยึดถือเนี่ยมันเป็นทุกข์ พระเจ้าทรงตรัสว่าการมีสามีภรรยามีบุตร <coughs> มีทรัพย์สินเงินทองเป็นเครื่องผูกมัด เป็นเหมือนคือคานะมันคามัน ยึดไว้นะพระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อเราวางสิ่งเหล่านั้นปล่อยสิ่งเหล่านั้นสละคืนสิ่งเหล่านั้น ก็พ้นทุกข์นะฮะ เหมือนยกตัวอย่างโยมมีคนมายืมเงิน สักหมื่นสักแสนสักล้านหรือหลายๆก็ตาม แล้วโยมมันไม่คนที่ยืมไม่มาคืนสักที โยมก็ทวงก็คิดยึดอยู่นั่นแหละ ก็เลยทุกข์กับการทวงหนี้ทุกข์กับการที่จะไปขอหนี้ แต่เมื่อไรโยมปล่อยวางเออเอา เราก็อยู่มาได้ตั้งหลายปีถึงเขาจะยืมเงินไปเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเราก็ไม่จนลงเลย เอาให้มันไปทุกนี้ก็จบเลยเห็นไหมจากการยึดถือว่าเงินเราของเรา คิดเสียว่า <coughs> มันคงมีกรรมต่อกันในอดีต <laughs> มันคงคงมาขอเราคงไปขอยืมเงินเขาอย่างนี้แล้วไม่ใช่เขาก็เลยมายืมของเรามั่ง แล้วก็วางจิตอย่างนี้ก็ไม่ทุกข์กับหนี้แล้วนะ เห็นไหมอันนี้ก็วางแบบเราเจอสัมผัสได้ชีวิตที่ คนที่บอกว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนแล้วมาขอเราอ้อนวอนเรา ให้ให้ให้เงินกับเขาพอให้แล้ว เขาก็บอกเดี๋ยวจะให้วันนั้นจะให้วันนี้จะให้แล้วก็ไม่ให้ พอไม่ให้เราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเออให้มันไปเถอะ จบแล้วทุกข์ไม่มีแล้วอย่างเงี้ย มันคนมาขอยืมเงินเรา เท่านั้นเท่านี้อย่าอาตมาก็โดนอยู่เรื่อยๆ เพราะอาตมาไม่ใช่เป็นพระมีร่ำรวยมีเงินนะ มาขอยืมทีห้าพันหมื่นบอกโอ้ยว่าแต่ห้าพันหมื่นเลยโยมนะ เงินพันก็ยังแทบจะไม่มีในกระเป๋าพอไง เอาให้ไป วันนี้ไปกิจนิมนต์มา เอาเอาไปโยมขอไปห้าพันอาตมาช่วยให้โยมไปห้าร้อยอย่างเงี้ยหรือพันไม่ต้องเอามาคืนนะเนี่ยให้ไปเลย โอ้ยสบายใจแล้วไม่ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้เขายืมห้าร้อยนี่ก็คิดอยู่นั่นนะ เขาว่าจะมาคืนวันนั้นวันนี้นี่ก็เลยวันเลยเดือนที่เขายืมยังไม่คืนเห็นไหมมันก็ทุกข์ เราก็ทิ้งไปเลยโอ้ยเราคงไม่จนลงหรอกเราก็อยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะ ถ้าทิ้งอย่างนี้ทุกข์จากความยึดมั่นยึดถือไม่มีแล้วอย่างเงี้ย ให้มันไปทิ้งมันไปอ้าวมันอยากได้ก็ให้ไปเลยนะ ทำอย่างนี้แหละเราก็จะไม่ทุกข์นะ เหมือน <coughs> สามีภรรยาเรา เขามาขอหย่าเขาจะไปมีผัวมีเมียใหม่เอาให้ไปเลยเซ็นให้เลยไปไปดีดีดี ไม่ต้องไปทุกข์กับเขาอีกอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทุกข์แล้วนะ อันนี้เป็นเป็นกลไกของอาตมานะเอามาทิ้งอารมณ์อย่างนี้ทิ้งอย่างนี้ คนอื่นมีภาระมากอาจจะทิ้งอย่างอาตมาไม่ได้เพราะมัวเสียดายอยู่ อาตมาก็เห็น พระบางรูปโยมบางคนที่ พอมาบวชเป็นพระแล้วก็ยังไม่ย้ายเข้าวัดยังไม่ใช้ใบสุทธิ ยังใช้ชื่อเป็นนายอยู่ที่บ้านเป็นพระก็มีชื่อที่วัดอีก อาตมาก็บอกกฎหมายใหม่เขาออกมาพอเข้าวัดก็ย้ายเข้าวัดเลยเหมือนคนไปเป็นทหารใช่ไหมก็ย้ายเข้า พระก็บอกว่าผมยังเสียดาย เบี้ยยังชีพบ้างเสียดายบัตรคนจนบ้างเสียดายโอ้ยยังว่าเสียดายของเล็กๆน้อยๆนั่นอีกเพราะมาบวชเป็นพระแล้วมีพ่อแม่ทั่วประเทศทั่วโลกนี้ ด้วยธรรมด้วยศีลจะไปกลัวอดก็อยากทำไมอย่างเงี้ยนะ เหมือนกันนะโยมบางทีเป็นห่วงเป็นใยเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ไม่ทิ้งไม่สละสักทีก็เลยทุกข์เป็นคือคาอยู่นั่นแหละ ถ้าเราทิ้งปุ๊บไม่หวนกลับคืนไม่อะไรแล้วก็หลุดแล้วทุกข์ก็พ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะ อันรวมความก็คือ การปล่อย จากสิ่งที่เป็นทุกข์ก็คือการไม่ยึดถือนั่นเอง คำสอนของพระเจ้าสอนอะไรมากมายมาลงความตรงที่ไม่เพลินกับมัน ไม่ยึดถือสิ่งนั้น แต่ให้เห็นเพียงสักว่าเห็นนี่แหละมันเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรจริงจังถาวรเดี๋ยวรักเรามันก็เกลียดเราได้ มันเกลียดเรามันก็รักเราได้มันเป็นอารมณ์นะ เราเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ต้องตายต้องเสื่อมสลายไปเป็นอย่างนี้ เข้าใจกฎอย่างนี้ก็พ้นทุกข์เห็นไหมฮะกฎเข้าใจเรื่องตาหูจมูก เข้าใจเรื่องที่ไปของจิตที่ไปของอารมณ์ ที่ไปของอารมณ์คือมันพอใจมันเพลิน ระวังความเพลินแล้วมันอยู่กับลมอยู่กับกายอันนี้จะเป็นทางออกแห่งการพ้นทุกข์นะ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้เครื่องมือการพ้นทุกข์และรู้จักทุกข์ เพราะเราเนี่ยมีทุกข์อยู่แล้วล่ะ อย่าไปคิดว่าเรามีสุขหรือคนอื่นมีสุขเพราะทุกข์ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมันมีของมันอยู่แล้ว มันอยู่ตรงที่ว่า เราปล่อยวางความรักความพอใจตัวนั้นแหละ ทุกข์จะหลุดเลย เหมือนพระเจ้าทรงปล่อยวางพระราชวังพระราชมเหสีพระโอรสไปจนถึงพระราชบิดาออกไปแสวงหาสิ่งที่หลุดพ้นก็เรียก หาวิธีล้างบาปเห็นไหม ล้างบาปของพระพุทธเจ้าคือปล่อยคือวาง นะแล้วก็หลุดพ้น เป็นผู้นำธรรมะความจริงมาบอกกับพวกเรา คำสอนมากมายเลยรวมลงอยู่ตรงที่ละความยึดถือก็พ้นทุกข์ ขอโมทนากับท่านที่พดเข้ามา ขอให้ท่านเจริญในธรรม เจริญในธรรมที่ปล่อยวาง ละความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็สละ สละออก ความเพลิดเพลินความห่วงหาอะไรเราก็จะพ้นทุกข์ แต่ถ้ายังสละไม่ออกก็ต้องทุกข์ต่อไปก็เรียกอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ แล้วไม่เข้าใจทุกข์ มันไม่เข้าใจเหมือน <coughs> คนรู้วิธีจับงูว่าจะจับงูแล้วไม่ถูกงูกัดใช่ไหม คนรู้วิธีจับไฟก็ไม่ถูกไฟลวกนะ คนรู้วิธี <coughs> รักษาจิตก็ไม่ถูกจิตคดโกงล่อลวงใช่ไหม อันนี้คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าการรักษาจิตไม่ต้องไป อย่างอื่นมากมายขอให้จิตอยู่กับลมอยู่กับกายอันนี้รักษาจิต จิตจะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดี ฝึกเอานะถ้าไม่ฝึกมันจะหลอกเราไปรักไปชังแล้วก็เรียบร้อย เดี๋ยวก็ฆ่ากันทะเลาะกัน ในสุดก็ตายทั้งคู่คนฆ่าก็ตายคนที่ถูกฆ่าก็ตายตายจากความดี ขอโมทนาขอเจริญพร